I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또.
กดรับสิทธิ์โทรฟรี หนึ่งร้อย นาที ใช้ได้จริง แทบไม่มีเงื่อนไข หนึ่งค่ายหนึ่งสิทธิ์ ใช้ได้ทั้งแบบเติมเงินและรายเดือน ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผม TEWAN Channel นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตเกี่ยวกับกดรับสิทธิ์โทรฟรี หนึ่งร้อย นาที นาน สี่สิบห้า วัน กสทช.กล่าวว่า ตอนนี้ได้มีการเปิดให้บริการกดรับสิทธิ์โทรฟรี หนึ่งร้อย นาทีนาน สี่สิบห้า วัน ทุกเครือข่าย พบเงื่อนไขไม่ซ้ำซ้อนหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ แต่ใครที่ใช้แพ็กเกจรายเดือน ระบบจะหักจากสิทธิ์โทรฟรีของกสทช.ก่อน แล้วค่อยหักจากแพ็กเกจหลักปกตินะครับ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นวันแรกที่ทางรัฐบาลและสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ รวมกับผู้ให้บริการมือถือ ห้า ราย ได้แก่ Ais Dtac True moveH Tot Mobile My by Cash และ ซิม เพนกวิน เปิดให้ประชาชนโทรมือถือโทรฟรี หนึ่งร้อย นาทีทุกเครือข่าย โดยให้ประชาชนกดรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสามารถใช้ได้ สี่สิบห้า วัน นับจากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันรับสิทธิ์ วิธีการกดรับสิทธิ์ โทรทุกเครือข่าย กดดอกจัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ดอกจัน ตามด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ใช้ได้ทั้งมือถือระบบรายเดือน และแบบเติมเงิน หนึ่งหมายเลข ต่อหนึ่งค่าย ต่อหนึ่งสิทธิ์ เท่ากับประชาชนที่ใช้มือถือค่ายใด ก็รับสิทธิ์ค่าโทรฟรี ค่ายละ หนึ่งร้อย นาที ยกเว้นหมายเลขที่จดทะเบียนโดยชาวต่างชาติ และจดทะเบียนในนามนิติบุคคล เช่น เบอร์โทรศัพท์ของบริษัทที่ให้พนักงานใช้ จะไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว ผู้สื่อข่าวได้ทดลองกดรับสิทธิ์โดยใช้หมายเลขรายเดือน ที่มีแพ็กเกจโทรฟรีอยู่แล้ว และเน็ตฟรีอยู่แล้ว พบว่าสามารถใช้ได้จริง โดยทางเครือข่ายจะส่งข้อความระบุว่า คุณได้รับสิทธิ์โทรฟรี หนึ่งร้อย นาทีทุกเครือข่ายนาน สี่สิบห้า วัน จากค่ายมือถือรัฐบาลกสทช.กรุณารอรับ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยัน เพื่อเริ่มการใช้งาน แตกต่างจากการกดรับสิทธิ์อินเทอร์เน็ตฟรี สิบ จิก ก่อนหน้านี้ ที่จำกัดเฉพาะผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่เกิน สิบ จิก ทำให้ผู้ใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไม่จำกัด ไม่สามารถกดรับสิทธิ์ได้นั่นเอง อย่างไรก็ตาม การสอบถามเครือข่ายมือถือรายหนึ่งพบว่า หากใช้แพ็กเกจรายเดือนที่มีสิทธิ์โทรฟรีอยู่แล้ว ระบบจะหักโทรฟรีจากกสทช.ก่อน จนครบ หนึ่งร้อย นาที แล้วจึงให้สิทธิ์โทรฟรีจากแพ็กเกจหลัก เช่น มีแพ็กเกจรายเดือน โทรฟรี สองร้อยห้าสิบ นาที ใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อย นาที เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนั่นเอง ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่ใช้โทรศัพท์แล้วก็มีการโทรนะครับ ก็กดรับสมัครได้เลยย้ำอีกครั้งนะครับ วิธีการกดก็คือดอกจัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก และกดสี่เหลี่ยมกดโทรออกได้เลยครับ วันนี้ต้องขอกราบลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ